สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนิง ปณิตาประกาศไว้แบบนี้กลางสื่อฟาดแรงมีสะดุ้งทั้งโซเชียลล่าสุดหนิง ปณิตาได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านไอจีบอกว่ามังกรกรกฎตุลกุมมีนเมษสิงห์ยิ่งแก่ยิ่งแซ่บเป็นคนขยันเน้นทำมาหากินใครได้เป็นแฟนนำพาแต่โชคดีดวงจะมีคนมีอายุเข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณเป็นคนรักใครก็จะพยายามจนถึงที่สุดเสียใจจนถึงที่สุดรักปักอกปักใจรักแล้วตัดใจขาดยากมากแต่ถ้าตัดใจได้เมื่อไหร่ก็ตัดใจขาดได้แบบไม่มีเยื่อใยเช่นกันคุณไม่ได้ชอบคนหล่อไม่ต้องรวยเวอร์วังแค่ขยันทำกินมีความรับผิดชอบไม่นอกใจก็โอเคแล้วทั้งนี้ยังได้เขียนข้อความเพิ่มเติมใน ไอ จี ว่ามีดวงเปลี่ยนผัวใหม่ผู้ใหญ่เข้าอุปถัมภ์ใครโดนบ้างยกมือขึ้นขอขอบคุณข้อมูลจาก โซเชียลนิวอัปเดต ดอท คอม ขอบคุณค่ะ